สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ ในเรื่องของลิสตอนที่ สามสิบ ตอนอวสานนะครับ มาถึงตอนสุดท้ายมาชมพร้อมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงเรามาที่เกาะเรโนกิ ซึ่งผู้คนได้หายตัวไปนะครับ ในหมายหมุดสีแดง จะเป็นยังไงต่อ ดูสิ แล้วก็แลนเข้าไปสำรวจ ขึ้นตอน ทายาทโดยชอบธรรม อ่า คาโอกิ อ่าหัวของฉันทำไมอยู่ๆโผล่มาแล้ว <laughs> มาโฮอ่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอืม คาโอกิว่าลิสเหรออืม ลิสอ่า คาโอกิอ่ากาเซลิสถาม โอ้ คาโอกิก็วิ่งเข้าไปกอด ลิสแน่นเลยเออลิส ฉันฉันกลัวจังเลยอืม คาโอกิว่า ฉันจำไม่ได้นะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงเนี่ย แต่ฉันได้ ถูกดูดเข้าไปใน อะไรบางอย่างจุดๆๆ <laughs> อะไรเนี่ย คาโอกิบอกว่าแล้วฉันก็รู้สึกเหมือนว่าถูกจอมจำ คุมขังอยู่ตลอดกาล คาโอกิว่ามันมืดและเศร้ามากจุดๆๆอืม ลิสบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกมันจบแล้ว ตอนนี้คุณปลอดภัยแล้วอืม ฉันมีของขวัญวันเกิดให้คุณนะลิสว่า คาโอกิว่าของขวัญวันเกิดของฉันเหรออืม อ่านี่เลยเอาละ อ้าวเอาคุณแม่มา <laughs> พอเขาทัดคาโอกิเอ่อ คุณแม่คุณแม่เหรอเออ คาโอกิว่าคาโอกิฉันต้องขอโทษจริงๆลูกสาวของฉันจุดๆๆ ฉันจะไม่ทิ้งคุณอีกต่อไปแล้วนะจุดๆๆโปรดให้ฉันอยู่กับคุณเถอะเออ เออคาโอกิว่าจริงเลยเนี่ย คุณแม่จะไม่ทิ้งฉัน ไปอีกแล้วจะไปอังกฤษอีกแล้วอืม ปกครองท่านบอกว่าไม่เลย เรามาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะคะเออ อ่าโจรก็มาด้วย โจรก็บอกว่านานแล้วนะ คาโอกิเออ เขาเกี่ยวว่าโอ้ ฉันจะต้องอยู่กับตาลุงนี้ด้วยเหรอ โจรบอกว่าฮ่าฮ่าคุณเป็นคนตรงไปตรงมาเหมือนแม่คุณเลยอืม พวกเขาทัดว่า เขาอาจจะมีพฤติกรรม เหมือนคนโง่บ่อยๆจุดๆแต่ถึงอย่างไรก็ตามเขาเป็นคนเดียวที่ช่วย ชีวิตแม่ไว้นะเออ โจรบอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องเรียกผมว่าพ่อหรอกนะแต่ผมก็อยากเป็นเพื่อนกับคุณเออจุดๆ <laughs> คาโอกิลิส คุณจะมากับฉันใช่ไหมอืม ลิสเออพวกคนทัดถาม ลิสบอกว่าคาโอกิโพคาฮอนทัสและจอห์นคือครอบครัวของคุณ และคุณก็จะกลายเป็น คนที่เชื่อมโยงระหว่าง คนพื้นเมืองและ ชาวอังกฤษอืม นั่นเป็น ครอบครัวของคุณเออ ลิสว่า ลิสบอก ฉันต้องไปไปพลประจนภัยอีกครั้งอืม ลิสเออคาโอกิว่า อ่าแต่ฉันสัญญาว่าจะกลับมาบ่อยๆฉันมีความ คิดมากมายเลยที่จะสร้างรายได้มหาศาลตอนนี้เออ คาโอกิว่า คุณสัญญานะเออ แน่นอนลิสว่าเออ โอเค ออคนก็โดนพลัง หายไปเหรอแต่เขาไม่บอกว่าทำไมโดนพลังหายไปนะครับ <laughs> พลังหินหายไปเออ ไปที่พระราชวังเมืองลอนดอนครับ มาถึงกรุงลอนดอนแล้วครับไปที่พระราชวังกัน อ่ามาเจอฟรานซิสเด็ก ว่ายังไงเนี่ย อ่าเซอร์วอเตอร์ลาเล่ท่านถูกปลดออกจากตำแหน่งกัปตันอัศวินโดยสมเด็จพระราชินีอืมไอ้ เซอร์ลาเล่โปรดให้ข้าพเจ้าได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินี ฉันจะได้อธิบายทุกอย่างเออ ฟรานซิสเด็กบอกว่าน่าเสียดายจุดๆๆคำสั่งนี้มาจากตัวพระราชินีโดยตรงหลอกใช้คนอื่นไปทั่วเลย <laughs> อะไรเนี่ย วอเตอร์ลาเล่ว่า ฟรานซิสเด็กมันจบแล้วยอมแพ้ ลาเล่ว่าฮูฮูฮู พระราชินีทรงออกคำสั่งเองเลยหรืออืม ลาเล่บอกว่า ความฝันของฉันที่จะพิชิตโลก ก็สิ้นสุดลงตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยอืม ฟรานซิสเด็กว่า คุณต้อง ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่บนหอคอยแห่งนี้ พาเขาไป เฮ้อหอคอยลอนดอนเลย <laughs> คุก อ้าว ฟรานซิสเด็กว่า โจรสลัด คาสเลตลิสอืม เอ่อฟรานซิสเด็กบอกว่าเราขอขอบคุณ คุณที่มีส่วนในการสนับสนุนในเหตุการณ์นี้ และปัญหาใดๆที่เกี่ยวข้องกับการกระทำปลอมๆ ของคุณในฐานะทูตอังกฤษด้วย <laughs> แก้ปัญหาไปหมดเลยนะ รายการ คงอยู่ตลอดไป อะไรเอ่ย ฟรานซิสบอกว่าอย่างไรก็ตามความผิดของคุณทั้งหมดได้รับการอภัยแล้วอ่าโอเคฟรานซิสเด็กก็บอกว่า ไม่เพียง คุณไม่เพียงจะรักษาสถานะของคุณในฐานะโจรสลัดเท่านั้นแต่คุณยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นโจรสลัดอย่างเป็นทางการภายใต้ ราชบัลลังก์อังกฤษแยกออกจากกองเรือของเด็กอีกด้วย <laughs> โอ้ได้ เลื่อนยศแล้วเหรอเนี่ยควบคุมโจรสลัด เออ เดี๋ยวว่าอ่าฮะดูเหมือนสิ่งที่ เราทำมาทั้งหมดนี้ได้ผลนะครับกัปตันเออ เย่โอลิเวียว่า เออลิสจุดจุดจุดอืม วาซิเดบอกอย่างไรก็ตามมีเงื่อนไขอย่างหนึ่ง ฟรานซิสเด็กบอกว่าคุณไม่ควรแบ่งปันรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับเหตุการณ์เรโนกิกับ คนอื่นๆอืม ตกลงลิสว่า วาซิสเด็กว่า ด้วยสิ่งนี้ การ พิจารณาคดีเกี่ยวข้องเหตุการณ์ที่เรโนกิ จะสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการแล้วอืม โอเค ทำท่าลุกอลาว ทางด้านตอนใต้ของลอนดอนตรงชายชายหาดนะ อืมโอเค หน้าเก้าอี้ทัศนียภาพเอาอะ ไปเอาต้องต้องไปหาเอง <laughs> ไม่เอาไม่เอาเราหา นี่มั้งไม่รู้เหมือนกันอยู่ตอนนี้หรือเปล่าเออ อ่ะไปดูสิ ใช่ไหมเอ่ยนี่ไม่ช่วงกลางคืน อ่านี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่มีโต๊ะเก้าอี้หรือเปล่าเนี่ย ทำท่าลุกอลาวนะครับ อ่าขึ้นเลยครับ เออเรียวก็บอกว่ากัปตัน คุณยังคิด อะไรอยู่ หรือครับอืม ลิสบอกว่า มันเป็นเพียงชั่วขณะสั้นๆเท่านั้นจุดๆๆลิสบอกว่าแต่ฉันยังไม่สามารถ ลืมสีหน้าของเขา เมื่อ เขาเห็นจี้ของฉันได้อืออ๋อคิดถึงวิลเลียมพ่อของเขา พ่อของลิส เรียวว่าคุณคิดว่าจุดๆๆวิลเลียมเชิร์ชแลนด์เป็นพ่อของคุณใช่ไหมกัปตันอืม ลิสบอกว่าบางทีบางที อาจจะไม่จุดๆๆอืม ลิสบอกว่า สร้อยคอเส้นนี้น่าจะเป็นสมบัติตกทอดของพ่อแม่ฉัน แต่ฉันยังไม่แน่ใจเรื่องนี้เลยอืม แต่ สิ่งที่ชัดเจนที่สุด คือจุดๆๆ เขาเสียสละ ชีวิตตัวเองเพื่อฉัน เขาเชื่อว่าฉันเป็นลูกสาวของเขาลิสว่า ลิสอ่าโอลิเวียว่าอืม ลีโอก็จุดจุดจุด อ่าฟรานซิสเด็กมาฮ่าฮ่า วิลเลียมเชิร์ชแลนด์ พลเรือเอกผู้ยิ่งใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับฉายาว่าสิงโตแห่งท้องทะเลได้พบจุดจบของเขาแล้วกัปตันเด็กพลเรือเอกเด็กลีโอว่า ลิสจุดจุดจุด เด็กว่าเป็นจุดสิ้นสุดของตระกูลเชิร์ชแลนด์ เด็กบอกว่าหลังจากที่เขาสูญเสียครอบครัวไปจุดจุดจุด เขายังถูกไล่ออกจากกองทัพอีกด้วยอืม เด็กบอกว่าฉันได้ยินว่าเขาใช้เงินทองไปกับเหล้าและการพนันอืม ลิสว่าจุดจุดจุด เด็กบอกว่า พวกเจ้าหนี้ได้นำของมีค่า จากบ้านหลังนี้ไปหมดแล้วอืม วาซิเด็กบอกว่าและตอนนี้ครอบครัวเชิร์ตแลนด์ก็จะหายไปจากประวัติศาสตร์อืม ลิสว่า ไม่ มันคงจะไม่หรอกอืม <laughs> ฮะอะไรนะฟรานซิสเด็กว่า เออลิสบอกว่า ถ้าไม่มีใครใช้นามสกุลนั้นจุดๆฉันจะ อืม เอ๊ะ โอลิเวอร์ว่า นั่นหมายความว่าตอนนี้ ลิสจะใช้ชื่อเชิร์ตแลนด์ใช่ไหมอืมนามสกุลเออ ลิสว่า เปล่าลิสเป็นชื่อเล่นของฉันแล้วอืม ลิสบอกว่า ฉันจะใช้ชื่อจริงของฉัน Elizabeth อืม ลิสบอกว่าและในท้ายที่สุด นั่นไม่ใช่ ชื่อที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงอังกฤษหรอกหรืออืม <laughs> โอลิเวียว่า ดังนั้น คุณจะเป็น Elizabeth เชิร์ชแลนด์อืม นะ ลิสบอกว่า ฉันจะคอยชำระหนี้ต่อไป ฉันไม่อาจดำรงชีวิตอยู่ด้วย หากเป็นหนี้คนอื่นอยู่ <laughs> วิลเลียม พ่อเขาสละชีวิตนะอืม ฟรานซิสเด็กว่าห้าห้า เหมือนกับคุณเลยลิสอืม ฟรานซิสเด็กบอกว่า ขนาด ที่ฉันยังเป็นผู้บัญชาการ ทหารสูงสุดแห่งกองทัพเรืออังกฤษอืม ลิสบอกว่าอ๋อ ตามคำสั่งของ Elizabeth เหรอ <laughs> ก็พระราชินีนะ อืม แต่ฟรานซิสเด็กว่าใช่แต่ไม่คุณไม่ใช่พระราชินี <laughs> ฟรานซิสเด็กบอกว่าลิสคุณจะว่ายังไงกับการกลับมาร่วมทีมกับฉันอีกครั้งไหมอืม ฟรานซิสเด็กบอกว่าถ้าคุณฉันและจอห์น ร่วมมือกัน แม้แต่เทพเจ้าแห่งท้องทะเล ยังไม่มีโอกาสได้อืม ลิสบอกว่าฉันขอโทษนะแต่ฉันยังมีเรื่องที่จะต้องจัดการอีกมากอืม เดี๋ยวอย่างนั้นเหรอเออฟรานซิสเด็กว่า ดังนั้น นำเครื่องบรรณาการมาให้ฉันด้วย แต่คุณจะต้องจ่ายเพิ่มเป็นสองเท่า <laughs> ลิสบอกว่าอะไรเนี่ยทำไมฉันไม่ได้ส่วนหนึ่งของทีมคุณแล้วนะอืม ฟรานซิสเด็กบอกว่า ฉันจะรวบรวมส่วยบรรณาการที่ค้างชำระทั้งหมด จากคุณพร้อมดอกเบี้ยเออ เอา เอาก็ได้เออลิสว่านะเออ อืมแล้วเจอกันใหม่อืม เออฟรานซิสเด็กว่า อย่าตายล่ะ ตาลุง <laughs> เอาครับไปที่ท่าเรือครับ เอาละ ไปกันลิสว่า ไปไหนล่ะโอลิเวียว่า <laughs> ลิสบอกว่า นี่ถามจริงเหรอว่าจะหาสมบัติ จากเรือได้อะ โอลิเวียว่าอะไร คุณยังตามไล่ล่าเป้าหมายที่โง่เขลาและไร้ประโยชน์เช่นนั้นอยู่อีกเหรออืม ลิสบอกว่า ติงต้องน่ะ เจ้าเป็นโจรสลัดไม่ได้ถ้า หยุดฝัน <laughs> ลิสว่าดังนั้น มันคงไม่ทำให้คุณแตกต่างจากพวกสุนัขล่าเนื้อของรัฐบาลเลยและบริษัทการค้าหรอกอืม ลิสบอกว่าโจรสลัดต้องออกเดินทาง แม้จะไม่มีอะไรได้มาเลยก็ตามอืม ลีโอบอกว่าอ่า คุณนี่ หมดหวังแล้ว <laughs> โอลิเวียว่า อย่างแน่นอนแต่เราไม่สามารถหยุดเธอได้เลยใช่ไหมอืม ลิสบอกว่า เอาละ ที่ต่อไปเมืองซันโจอืม เรา เล่นเรือเลยคัสเลสลิสเออ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวเสียงดังเลย ออกเดินทางได้เลย Elizabeth เชิร์ตแลนด์ โจรสลัดเออ เราจะเป็นคนแรกที่กู้เรือสมบัติจากทะเล ลิสว่า โอ้ ต้องว่ามีบทบาทอะไรก็ คอยมาประกอบนะอ่าจริงๆสามารถเป็นบทบาทสำคัญได้ด้วย หรือจะมีเรื่องราวต่อไปของ คุณพ่อคุณคุณแม่ลิงกับลูกลิงเนี่ย <laughs> ลิสบอกว่า ฉันจะหยุดมันด้วยการรบกวนได้ไหมเนี่ยเจ้าลิง <laughs> จริงว่าโคฮาตามท้ายเนี่ย อ่าดูหน่อยที่ทำอะไรต่อ ฮะ ลุกอลาว อ่า โอ้ไปไกลเลยครับ ไป ที่ ป้ายเอ่อ ศิลาโบราณเอ่อ แผ่นบันทึกโบราณที่เมืองพินจาร่านะครับ พินชินจาร่าโอ้อยู่ตรง แถวใต้ออสเตรเลียลงไปเลยอืม เรามาถึงเมืองพินจาร่านะครับทางด้านตะวันตกของทวีปออสเตรเลีย ก็มาเจอ ศิลาอันใหญ่กับรูปปั้นอะไรเนี่ย ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่นี่เห็นไหม โอ้หัวเป็นสุนัขเหรอ แล้วใส่เสื้อผ้าแล้วก็มีแผ่นศิลานี้นะครับ มาทำ interact นะครับ กดไปแล้วก็ นี่ขึ้นมาแล้วอ่า เขาเดาบอกว่าดูเหมือนสมบัติของ เอลแอนเดียได้สูญหายไปอ่ะ ได้หายไป ยังไงต่อ เทาเดาบอกว่า ตามที่คุณกลัวจุดๆๆผู้คนได้เรียนรู้วิธีการดำรงอยู่ ของทวีปนี้จากเหตุการณ์นี้อืม ตาโรดาโอบอกว่าและกุญแจจุดๆๆศิลาอาถรรพ์ก็ได้หายไปพร้อมกับมันด้วย เออ ศิลาอาถรรพ์ Philosopher's Stone ได้หายไปด้วยเหรอ ก็คืออยู่ที่ วิลเลียมอ่ะเออ พ่อของนางเอก ตอนที่ระเบิดน่ะใช้พลังศิลาอาถรรพ์หรือเปล่าไฟลงมาหรือเปล่าระเบิดกับสัตว์ประหลาดพร้อมๆกันเลย ทาโรโอจุดๆๆเราควรจะทำอย่างไรดีเนี่ยเออ ทาโอดาโอก็ทนรอจนกระทั่งหญิงสาวพูดขึ้นในขณะที่เธอจ้องมองไปที่ด้าน หลังของเธอ อ๋อมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ช่วยโอลิเวียไว้นี่นะ ฮะ คุณแม่ของ <laughs> ลิส เอมิเลียเชสแลนด์ โผล่มาเลย <laughs> ตกใจเลย มาได้ไงเนี่ย บอกว่า เราจะต้อง เป็นคนที่ได้หินก้อนนั้นมาให้ได้ เฮ้ย ไม่พูดพร่ำอะไรเลยนะอยู่ๆโผล่มานะ <laughs> เออเอมิเลียบอกว่า วิลเลียม จะต้องมีชีวิตอยู่จุดๆๆไปหาเขากันเถอะ ไอ้ยะเออ เราเราบอกว่า ได้ เออ ใช่ คุณแม่นะเออ mother นะ แล้ว เฮก็เป็นทายาทเลยครับอืม อ่า คือ เขาก็พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับผมผมรู้ละก็คือ เขาก็วางเรื่องเอาไว้เพื่อให้ สานต่อเรื่องของ แอตแลนติสนะครับนี่เกมเขามีเป้าหมายสำคัญที่จะให้เกิด แอตแลนติสขึ้นมาแล้วเราจะได้ไปสำรวจผจญภัยกันต่อนะครับก็ไม่รู้จะ เป็นทวีปขึ้นมาหรือแค่เป็นเกาะอะไรก็ไม่รู้นะ ต้องติดตาม เรื่องกันยาวๆเลยนะครับของเกม Uncharted Water เออ Origin ของเนี้ยเออ เอาละครับ นี่นี่คำบรรยายของเกมตอนจบบอกว่า Elizabeth เชิร์ตแลนด์ยังคงสำรวจมหาสมุทรของโลกต่อไป ในขณะที่พยายามจะกอบกู้เรือสมบัติ เออ โอ้ โดยไม่รู้ชะตากรรมอันยิ่งใหญ่กำลังมุ่งมาหาเธอ จุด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 เฮ้ย เจออะไรเนี่ย เอ่อ ทำที่เราเข้าไปเหรอ โอ้ ตอนจบมีสร้อย สร้อยของลิสนะครับ ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนจบก็จะเหมือนกันก็ขึ้นเป็น end credit ผู้ชมสามารถ ติดตามชม end credit ที่ มีอยู่เหมือนเหมือนกันนะครับ ทุกๆตอน ก็ผมจะทำเป็นตัวสมบูรณ์ไว้อยู่ใน ตอนจบของชูเอานะครับ ถ้ายังไงก็ติดตามรับชม เนื้อเรื่องหรือ การผจญภัย อันสนุกสนานหรือยังไงที่เขาเกม มีตัวละครตั้งหลายตัวอยู่แล้วก็มี ของ พนักงานด้วยผมยังตามเก็บไม่ครบเลยเนี่ย เราติดตามรับชมกัน ในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ นิดนึงครับท่านผู้ชม ก็ วิลเลียมเชิร์ตแลนด์เราสามารถรับ เป็นตัวละคร ที่เราต้องไปหาในเมืองท่าเมื่อจบในเรื่องของ ลิสนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองไปหาดู <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหนเนี่ยไปลองลองลอง search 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 อยู่ในเมืองท่าที่ไหนสักแห่งในอเมริกาใต้ละมั้งที่ตอนระเบิดนี่แหละ แล้ว เจอยังไงแล้วก็จะมารายงานให้ทราบกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ